สวัสดีครับผม vornteen นะฮะจากขบวนการเป็ดบ้านนะฮะกลับมาอีกครั้งกับซีรีส์นี้นะครับซีรีส์สามก๊กวันละนิด กับผมนะฮะนายวอนทีนั่นเองนะฮะตอนนี้ก็ผมกำลังบุกอยู่ที่เมืองเชลุยแล้วนะฮะแต่ว่าต้องจัดการเรื่องเมืองสักครู่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ใช้ความเอิบเหิมฮะตีลั่วหยางด้วยเลยพร้อมกัน เป็นแผนที่เสี่ยงนะฮะแต่ว่าน่าสนใจน่าลองนะฮะก็เลยลองดูจัดไปสักดอกนึง ดูว่ามันน่าจะไปเกิดมีอะไรขึ้นบ้างนะฮะ โอเคทีนี้ก็มาซ่องส่งนี้กันต่อครับผม เอาตามจริงตอนนี้นี่ไอชูชังเรานี่ก็น่ากลัวนะที่จะโดนเล่น แต่เพราะว่าผมบีบไว้อยู่นะฮะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรมาก ข้ามไปครับตอนนี้ ออกมาแล้วฮะ โอ้โห น่าจะเป็นขนมในปอกกล้วยเลยนะขนมในปอกกล้วย เหมือนปอกกล้วยเข้าป่านะตอนนี้ จัดหน่อยซินาย เตียวจูล่งผมไม่เอาไม่ตีผมว่าตีเมืองเลยเดี๋ยว รู้สึกแบบว่าคุ้มค่ากว่านะฮะสำหรับการตีตรงๆเลยเข้าเมือง ผมก็ให้เด็กๆนะฮะอย่างตัวของกวนปิง ตบนะฮะ ให้กวนปิงจับได้เยอะจัง มาแปลกนะฮะ ย้ำครับผมย้ำ น่าจะไม่เกิน 3-4 เธอนะฮะน่าจะเรียบร้อยครับผม ส่วนตรงนี้นี่ มาดูกันนะฮะว่ายังไง ตีแตกฮะ ยึดเมืองได้แล้วเอ้ยไม่ใช่ยึดด่านได้แล้วนะฮะ ฮูเล้าเกต อ้าวอ้าวเฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดเซนาย นายก็ตีเขาต่อเลยเซ นายก็ไปเขาต่อเลยเซ นั่นแหละจ้า ทีนี้น่าจะได้ยกทัพอีกทัพนะทัพใครอะเล่าปี่เลยป่ะ จัดเล่าปี่เลยป่ะโชว์แสงเสียงสีแสงสีเสียงเลยป่ะ ผมว่าผมอยากจะโชว์นะฮะ บาเลือดเข้าฮะตอนนี้บาเลือดเข้าเส้น โอ้โหเสบียงไม่พอ <laughs> เก็บไว้ก่อนนะฮะเสบียงไม่พอฮะตอนนี้ อันนี้ผมก็ ดูไปเรื่อยนะฮะว่าผมจะชวนใครได้บ้างแต่ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ได้เลยนะฮะ ทำใจนิดนึง โอเคก็ซ้อมไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ดูนี่ 20,000 กว่า เกณฑ์ทหารนิดนึงฮะ ดูน้อยไปนิดนึง อ๋อ ตอนนี้มาดูตัวของเชลลิวนะฮะ ยังไงผมก็จะไม่ไปนี่นะฮะเพราะว่าผมจะโดน มันเล่นนะฮะ เอ้ยไม่เอาไม่เซอร์ลาวสิเซอร์ลาวนี่เสียเปรียบเนาะ แค่ทหารเยอะชีวิตคุณก็เปลี่ยนนะฮะ ดูดีขึ้นเยอะฮะตอนนี้โอ้โห ตีครับผม ผมจะตีมือไปก่อนนะฮะ แล้วให้ตัวของกระชากมาครับผม แค่นี้ก็น่าจะเหลือแหละฮะ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วฮะสำหรับตัวของเฉินลิว ข้ามไปเลยครับผม บุกไปเลยครับผมเฮ้ย ตอนนี้ต้องดูเรื่องนี้ก่อน ยังไม่อันนั้นดีนะฮะ บุกไปเลยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นครับผม600เอาออกไปฮะ ทิ้งไว้หน่อยก็ได้ โอเคฮะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง2ทัพแรก มีแต่เงินนะฮะไม่มีเสบียงแล้วฮะเสบียงร่อยหรอนี่ก็ร่อยหรอฮะ จัดเต็มนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวผมส่งดีกว่าฮะ ชักไม่มั่นใจว่ามันจะยังไงนะฮะ เดี๋ยวเกิดตายก่อนนี่เรียบร้อยเลย
在下无
ซื้อได้6นะฮะ เกณฑ์ทหารเพิ่มจัดไป ตอนนี้ไม่มีอะไรก็เซิร์ชหาของเล่นเลยแล้วกัน โอเค ยังอุตส่าห์สู้จนตัวตายฮะโดนจับซะเลย เนี่ยยังมีอีกตัวครับผม ลูกชายของเตียวหุยมาแล้วฮะซองบู จัดไป ถือว่าเป็นข่าวคราวที่ดีสำหรับเรานะฮะ มีคนที่ไว้ใจได้อีกคนนะฮะ
您叫我吗？
กวนปิงก็ช่วยสิจัดไม่ติดไม่เป็นไรฮะ
是。
ผมหลบเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ยิง
找主意。
ไม่ใช่เรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยากเลยตอนนี้ แตกชัวร์นี้ต่อมาเป็น ตัวของ ตัวไหนฮะเนี่ย เอ้าโดนตีโดนไล่กลับมา หรือว่าผมควรรอดี ผมว่าผมลุยเลยนะฮะ ไม่เจอโอ้โห ปกติ skill ม้าตัวนี้บริชนี่คือว่า ถ้าเราโชคดีนะฮะเราจะมีโอกาสที่จะ ได้ทำการท้าดวลแม่ทัพกับแม่ทัพฝั่งตรงข้ามได้เลยนะฮะจากการที่เราใช้ skill นี้โดยที่ไม่ต้องกดท้าดวลและรอผลนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ สำหรับทัพม้า คนที่มีความเก่งกาจทางด้านทัพม้านะ ผมว่า work ที่เพิร์กเลยทีเดียว 40,000 ยกได้แล้วครับผม ผมก็ยกเลยฮะ หรือว่าผมจะเอาเล่าปี่ไปดีผมอยากจะโชว์สายยานุภาพของผมเหลือเกิน จัดไปสายยานุภาพของเล่าปี่ เอาไปเลยฮะ 2,400 ครับผมร่ำรวยร่ำรวย นี่ฮะ 14,000 จัดไป แล้วก็เกณฑ์ทหารครับผม <laughs> เล่นเหมือนคนบ้าตอนนี้ จัดแบบไม่ลืมหูลืมตาทุกอย่าง มิชิขออีกทีเนี่ยน่าจะได้นะ ได้แล้วครับ โอเค ทีนี้ผมก็ต้องจ่ายตังค์กันเนาะ มาฮะ อันนี้สำคัญกว่านะฮะเพราะอันนี้นี่หนักหน่วงฮะ โอเคฮะผมว่าผมทะลุตอลวงต่อดีกว่า ยังไม่เจอฮะโอเค ทีนี้ไม่ใช่อะไรที่ผมกลัวเท่าไหร่แล้วฮะ เพราะว่ามันมีทัพที่เป็นดาบมานะซึ่งมาแปลกนะฮะแสดงว่าในเมืองไม่มีอาวุธอะไรเลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ให้โอกาสนายนะฮะหลังจากที่สติสตังหลุดมานะฮะ เอาเข้าไปใหม่ฮะ ลุยฮะลุย นายอย่าไปปอดแหกสิโถ ไฟทั้งคู่เลย ก็เอานี่เลยแล้วกัน โอเค อย่างน้อยตอนนี้ก็น่าจะมีโอกาสนะฮะ ลองดูด้านนี้กันดีกว่าฮะ ให้ขงเบ้งเปิดครับ ธนูไฟลุยยิง ปับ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  พลังเหลือแค่นิดเดียวฮะ ตามสเต็ปกระจูโล่งเลย กวนปิงครับผม มาทดสอบความจงรักภักดีเรียบร้อยได้แล้ว ยึดเชนเร็วได้ครับผม หลังจากที่โดนล่อเป้ามานานนะฮะ จับได้ฮะเฮหัวชัง โอ้ยจับได้หลายคนเลยนี่ ไม่ยอม ไม่ได้ฮะ ทีนี้เราก็ให้รางวัลเขาหน่อย พอไหมเนี่ยรางวัล เอ้ยพอทำเป็นเล่นไป Employ ครับผม ไม่มีฮะยังไม่ได้โอเค งั้นกลับไปที่การที่คุมเมืองกันดีกว่า ตอนนี้ในเมืองมี 1,500 1,500 อันละ300ป่ะ น่าจะใช่นะฮะ เอาผมขอนั่งวางแผนนิดนึง ถ้าเกิดสร้างตรงนี้ปุ๊บ market ปรับตรงนี้เป็น market ตรงนี้เป็น market ตรงนี้เป็น smith barrack เป็นสมิธ แล้วตรงนี้เป็นข้าว 4อันนี้4มันจะมีช่องเหลือโอ้จริงๆไม่จำเป็นเอาเป็น market เยอะๆเลยก็ได้นะฮะ โอเคตามนั้น ทีนี้ก็แค่เอาจากชูชันมานะครับผม summon มาจากชูชันมาชูชันชูชัน ชูชัง ชูชังอยู่ไหนโอเคเราไล่มันเลยนะฮะตัวไหนที่ มี เกรดเรื่องของการปกครองดีเอามาก่อนเลยฮะ เยอะเลยเนี่ย ชูชัง โอ้โห โอเคงั้นตามนี้ 25,000แล้วฮะ นี่เราคิดถูกคิดผิดเนี่ย <laughs> ปล่อยให้เมืองหลวงมีแต่พวกกบฏนะฮะกบฏเก่า แต่ผมเชื่อมั่นนะฮะตอนนี้ต้องรีบใช้วิธีนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาส่งคนมาก็ได้ แต่ยังเละเทะตอนนี้ข้างบน <laughs> ไล่เก็บไปทีละตัวแล้วกันครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ ไซส์เลยครับผม เรียบร้อยอีกหนึ่ง จับมาครับผม รัศมีในการยิงประมาณนี้ ไหนก็ไหนๆนะฮะตีเลยแล้วกัน เรียบร้อยอีกหนึ่งครับผมโอเค ทีนี้ ก็ไม่น่ามีปัญหาฮะ ใช้ อันนั้นเข้าว่าบ้าความบ้าพลังเข้าว่า ไม่ต้องอัพฮะตอนนี้เอาแค่คนก็พอเพราะว่าตอนนี้นี่ของในเมืองก็ถือว่า พอเอากันอยู่นะฮะ เรียบร้อย มีทหารอยู่ 43,000 43,000 ครับผม 16 คน ต้องให้เลี้ยงชีพตัวเองให้รอดก่อนนะฮะ 2 คนเหรอ เอานี่มา นี่เลยฮะ ลงของใหญ่ก่อนเลยฮะ กิน แล้วก็ตามด้วย มีอะไรอีก ซัมมิต ใช่ใช่ใช่ เราสร้างนี้ก่อนครับผม บาหลักไปแล้ว แล้วก็มีด้วย อันนี้เป็นเมืองเด่นทางด้าน การสร้างตัวของเวิร์กช็อป แล้วก็สร้างนี้ก่อนเลยฮะ ตัวของ พวกเครื่อง ตีเมืองนะฮะ แล้วก็สร้างพวกนี้เลย โอเค กวนอูไปสร้างไปโอเคฮะ สบายดีฮะตอนนี้ ลง คู่หยางมีฟังมาส่งของ โอเค ตอนนี้ทหารที่ปูยางนี่ค่อนข้างที่จะเล็กน้อย ท่านลองที่จะไปโจมตีมันไหม ผมว่าผมไม่นะฮะ ยังไม่ฟื้นตัวนะฮะ ไปตอนนี้ก็คงจะเจ็บตัวฮะ เอ้า โจผียกออกมา 10,000 เลยฮะ เราใช้วิธีการ ถล่มทะลวงไป จับได้หนึ่งครับผม ลากมาเลยฮะ อย่างนี้ ลากมาสิ เอ้าได้ครับ Critical Hit ถึงกับหน้าแหลกเลย ลุมตี โจผีมาตอนนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้ฮะจริงๆแล้ว พอเราปีก็มาฮะ ตอนนี้ผมชวนคนดีไหม มีใครมาตีเราหรือเปล่า ทำไมเสียงเพลงแปลกๆ ผมขอเช็คก่อนนะฮะ อาณาจักรตอนนี้ของเรา เมืองแบบน่ารักน่ารัก เราชักชวนใครได้บ้างนะฮะ ตอนนี้มาดูกัน ยังไม่ได้ แน่นอนฮะ ได้แล้วหนึ่ง นี่ก็ยังไม่ได้ฮะ โอเค ทีนี้มาปุ๊บ แล้วเราก็ทำการ สร้างเมืองต่อครับผม เอาเรื่องของเงินเลย หรือว่าเอาเสบียงดี เสบียงดีกว่านะ อ่าฮะ แล้วก็มานี่เลยฮะเกณฑ์ทหารก่อน ไม่ไว้ใจฮะ เสียวไส้ ลั่วหยางนี่ เมามันเลยฮะตอนนี้ โจผีเหลืออยู่แค่คนเดียวนะฮะ ไม่ค่อยอยากยุ่งด้วยนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะ ลองอีกฮะ ก็ยังไม่เจอนะโอ้โห ลากมานี่เลยฮะ แล้วก็ต่อฮะแทงครับผม โอ้โห ไม่ติดคิติคอลครับ แม่รอดตายไป ต่อไปทำอะไรดีก็สร้างเมืองต่อสิถามได้ นี่ฮะโอเค ต่อมานะฮะก็จะเป็นตรงนี้เลยครับผมก็เกณฑ์ทหารต่อไป เหลือ9เหลือคนเดียว แล้วก็เกณฑ์ทหารครับผม เกณฑ์ให้หมด มีอะไรเกณฑ์ให้หมดทำให้หมดฮะ หาของฮะ จังหวะตอนนี้นี่ถ้าเราได้2มือนี้ปุ๊บก็ต้องรีบฟื้นฟูนะฮะ รีบสร้างขึ้นมาผมจะได้ตีขึ้นเหนือต่อนะฮะ สิ่งที่ต้องดูว่าตอนนี้ก็คือต้องดูว่า ความสัมพันธ์เราระหว่าง2พันธมิตรนะฮะมาเท่ง กับตัวของเล่าฉองต้องควรจะเป็นแบบนี้ตลอดนะฮะ trust ตลอดนะฮะ จะแหลมมากเลย ก็ตอนนี้ก็รอไปฮะ ตอนนี้ก็ยังเป็นโอกาสของเราอยู่ นี่เลยสร้างนี่แล้วก็สร้างนี่ต่อฮะ market นี่ก็เกณฑ์ต่อครับผม ทีนี้เรามาดูกันฮะว่าเราจะทำอะไรกันได้บ้างนะฮะตอนนี้ ก็ยังไม่เจอเล่าปีฮะ เล่าปี เล่าผี ไม่ใช่โจผีเล่าผีงงไปหมดเลยฮะ ตอนนี้ผมมาทำลายนี่ก่อนแล้วกันเพื่อไม่ให้ขวางหูขวางตากับการเล่นกับโจผีนะฮะ เอาให้เละ มีโอกาสต้องทำให้เละฮะ หนึ่งโอเคทีนี้เราน่าจะสดใสมากฮะ ทหารเหลือเท่าไหร่เนี่ย โหดที่สุดนะฮะ โอเคฮะตอนนี้ก็ครบแล้วฮะสำหรับ20นาทีสำหรับสามก๊กวันละนิดกับผมครับผมตอนนี้ก็ จบคลิปนี้ก่อนนะฮะแล้วมาดูกันต่อฮะว่าผมจะยึดลั่วหยางและทำอะไรกับมันต่อนะฮะ แล้วโจโฉจะเป็นยังไงนะฮะคลิปหน้าเตรียมตัวได้ครับผมสวัสดีฮะวิว